ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูข้อ เก้าสิบสาม นะครับ ข้อ เก้าสิบสาม แล้วก็ เก้าสิบสี่ สองข้อสุดท้ายแล้วครับทุกท่านครับ เดี๋ยวมาดูข้อนี้สักเล็กน้อยนะครับ ข้อนี้เป็น trick สักเล็กน้อย เรื่องการ integrate ก็เริ่มไม่ค่อยมีปัญหาแล้วล่ะ เนื่องจาก integrate เศษส่วนนะครับ ข้อเอ integrate ที่ยกกำลังเป็นเป็นติด root ติดอะไรก็บวกหนึ่งและก็เอาลงมาหาร น่าจะไม่พอมีปัญหา เดี๋ยวพอไปตะลุยโจทย์เนี่ย อ่านโจทย์กันดีกว่าครับว่าไอ้ Wet Concrete นี้ถูกทำให้ตัวเป็น distribution load ครับทุกท่าน distribution load เป็นโค้งอย่างนี้ครับ เป็นโค้งอย่างนี้ คำถามของเขาก็คือว่าถ้าเราเนี่ยต้องการหาไอ้ตัวที่เป็นตัว h นี่ครับไปตัวค้ำยัน ไปตรงค้ำยันพอดีไปตรงค้ำยันตรงตำแหน่งที่เป็น เอฟ อาร์ คำถามคือไอ้ตัว h เนี่ยจะมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ตัวแรกครับที่เราควรพิจารณาอย่าลืมนะครับว่ามันมีความหนาของไอ้ตัวคอนกรีตตัวนี้นะมีค่าเท่ากับ ห้า เมตร เพื่อต้องการเปลี่ยนให้คิดเป็นเชิงเส้น ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เป็นกิโลปาสคาลเราต้องการคิดออกมาให้เป็นนิวตันเมตร จะได้คิดออกมาง่ายๆ เพื่อจะดูให้มันเป็นลักษณะเป็นรูปนะครับ เป็นรูปที่เป็นสองมิติ เราก็ต้องเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ครับเป็นตัว P เนี่ยให้เป็นตัว W W of x มันก็คือเอาตัว สี่ Z ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนี้ไปคูณกับความยาว ห้า ครับ มันจะกลายเป็น ยี่สิบ Z เศษหนึ่งส่วนสองครับ นิวตันเมตรแหละครับทุกท่านครับ เราพยายามเปลี่ยนนั่นเองครับ เปลี่ยน เปลี่ยนไอ้คุณหนูที่เป็นตัวที่ลักษณะที่เป็นแรงต่อหน่วยพื้นที่ให้กลายเป็นแรงต่อเป็นแรงเชิงเส้น จะได้ง่ายๆ ประเด็นที่สองที่เราควรพูดกันก็คือว่า แล้วไอ้ตัว Z นั้นมันเริ่มวัดจากไหนไปไหน ถูกต้องไหมมันต้องมีการ integrate จากศูนย์ถึงสี่ แล้วไอ้ตัวศูนย์เนี่ยมันเริ่มนับจากตำแหน่งไหน ผลปรากฏว่าครับ ไอ้ตัวศูนย์ที่ว่ามันเริ่มนับจากจุดบนสุดครับ ทุกท่าน เหตุผลเพราะอะไรลองแทนค่าดูครับ ถ้าศูนย์แทนค่าด้านบนเห็นไหมฮะ ไม่มีแรงเลย ก็เอาศูนย์ก็ไปแทนค่าเลยกลายเป็นศูนย์ แต่พอถ้าเอาสี่ไปแทนค่ามันก็กลายเป็นสี่กิโลปาสคาลอยู่บริเวณนี้ ดังนั้นไอ้ค่า z นั้นค่า z นั้นมันวิ่งจากตัวข้างบนลงมาครับ z วัดขยับลงมา z วัดขยับลงมาจากข้างบนโดยข้างบนเป็นศูนย์และก็วัดลงมา เอาละตอนขั้นตอนหา เอฟ อาร์ ไม่มีปัญหาหรอกฮะแต่ขั้นตอนหาขั้นตอนหาไอ้ตัว ตัวที่เป็นตำแหน่งนะจะเริ่มมีปัญหาแล้วว่าแท้จริงแล้วไอ้ z เนี่ยมันเริ่มวัดจากไหนไปไหน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะว่าไอ้ z เนี่ยมันอยู่ณบริเวณไหน โดยการแทนค่าดูก็ได้ครับ แทนค่าดูก็ได้ว่าน่าเขาน่าจะอยู่บริเวณไหน โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เริ่มเลยแล้วกัน เนื่องจากตัวนี้ครับให้ทิศฝั่งขวามือเป็นบวกแล้วกันนะครับ เอฟ อาร์ ฝั่งขวามือเป็นบวก แต่เข้าไปเฟนฝั่งลบหมดเลยนะก็แสดงว่ามันคือลบ เอฟ อาร์ ครับ ลบ เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากันกับครับ ลบ อินทิเกรต เอ ดี เอ ครับทุกท่านครับ ลบ อินทิเกรต เอ ดี เอ มันก็คือ อินทิเกรตครับ จาก ศูนย์ ถึง Z ครับ ศูนย์ ถึง Z แต่เครื่องหมายของมันเป็นลบ เพราะมันวิ่งไปทางนู้นหมดเลยนะครับ ที่จริงเราเราให้ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ตามตามแกนเฉยๆตามแกน y แกน x จะได้คุ้นชินกันนะครับ ให้ฝั่งขวามือเป็นบวก ที่จริงใครจะฝั่งซ้ายมือเป็นบวกก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวมันตัดกันเอง ก็มีค่าเท่ากับ W dz ครับ W ดังกล่าวเป็น W ที่ขึ้นอยู่กับแกน Z นะครับ ดังนั้นเราเปลี่ยนให้มันเป็นเชิงเส้นแล้ว เราเลยต้องเอาตัว W ที่เป็นตัวด้านบนนะครับ ที่คูณกันเสร็จสรรพแล้ว ได้ออกมาเป็นตัวนี้ ทุกท่านครับเลยกลายเป็น เอฟ อาร์ นั้นมีค่าเท่ากับอินทิเกรตครับ จาก ศูนย์ ถึง สี่ ครับ ศูนย์ ถึง สี่ และก็กลายเป็น ยี่สิบ คูณอยู่กับ Z คูณเศษหนึ่งส่วนสองครับ และก็กลายเป็นเปลี่ยนจากอันนี้เป็นกิโลเนาะ เป็นกิโลนิวตัน ขออภัยทีนะครับ ผมผิดเองนะครับ เปลี่ยนกิโลเป็นนิวตันคูณ สิบ ยกกำลังสาม และก็กลายเป็น dz ทุกท่านครับ อินทิเกรตตัวนี้ออกมาเสร็จสรรพจะได้ เอฟ อาร์ เนี่ยมีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลนิวตัน ทิศชี้ไปทางซ้ายมือเป็นบวกนะครับ ทิศชี้ไปทางซ้ายมือ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต น่าจะพออินทิเกรตได้เนาะนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เพราะมันจะเป็นอินทิเกรตสองชุดนะครับ น่าจะพอมานี้ อย่าลืมนะครับกำลังเพิ่มขึ้นหนึ่งแล้วลงมาหารนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ ทุกท่านจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดหกเจ็ด เนี่ยแหละคูณสิบยกกำลังสาม แต่ผมเปลี่ยนเป็นกิโลนิวตันเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะครับ ต่อไปไปหา z prime ครับ z prime เพราะข้อนี้อยากให้ดู z นะครับ อยากให้ดู z เทคนิคการอินทิเกรตนั้นน่าจะพอพอได้พอได้นะครับ ผมว่าน่าจะโอเค เอาล่ะครับ ข้อนี้ไปดู z กันดีกว่าครับว่า z นี้จะหาได้อย่างไร มันก็หาได้จากการอินทิเกรตครับ อินทิเกรต a นะครับ อินทิเกรต a z d a ส่วนด้วยครับ อินทิเกรต a ครับ อินทิเกรต a ของ dA ซึ่ง dA หามาได้แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ตัวด้านบน ตัวด้านบนนี้มีค่าเท่ากันเท่าไหร่ ก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็จะกลายเป็นอินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง สี่ ครับ จาก ศูนย์ ถึง สี่ นะครับ z และก็ไปคูณอยู่กับ ยี่สิบ z ยกกำลังหนึ่งส่วนสองครับ และก็คูณกับ สิบ ยกกำลังสามครับ และก็ไปคูณกับ dz หารครับ ด้วย หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ กิโลนิวตัน เดี๋ยวทุกท่านครับ ทุกท่านช่วยกันคิดตัวนี้ก่อนนิดนึงนะ กดหยุด stop ดูก่อนนะครับ และก็แก้สมการตัวที่เป็นอินทิเกรตตัวนี้ออกมาก่อน ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ แล้วก็แก้ออกมาก่อน และเอามาหารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด จะได้คำตอบออกมานะครับ ได้คำตอบออกมา ที่จริงอย่าเพิ่งแทนค่าก็ได้นะครับ จะได้หารออกมาแล้วลงตัวนะครับ อย่าเพิ่งแทนค่าก็ได้ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะหารออกมาลงตัว ก็คือ ศูนย์ ยกกำลังสี่ครับ ก้อนนี้ก็เป็น ยี่สิบ z ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง สิบ ยกกำลังสามครับ dz อันไหนเป็นค่าคงตัวก็ตัดกันก่อนเสียนะครับ ตัดกันก่อนซะ ให้มันแล้วๆกันไปนะครับ แล้วๆกันไป เพราะว่าค่าคงที่เดี๋ยวดึงออกมานอกเครื่องหมายอินทิเกรตได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เท่านั้นยังไม่พอ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นอย่าลืมนะครับกำลังเพิ่มขึ้นหนึ่งแล้วก็อินทิเกรตมาเนาะ กดหยุด stop ครับทุกท่านครับ แล้วอินทิเกรตดูก่อนนะครับ เผื่อคนไหนยังไม่ทัน เพราะเป็นข้อท้ายๆแล้วนะครับ ข้อที่เป็นข้อที่ เก้าสิบสาม ไหนจะเป็นข้อที่ผมเสริมเข้าไปอีก จะไม่ใช่เกือบข้อเป็นข้อที่ร้อยแล้วเหรอในบทนี้นะครับ น่าจะพอพอเห็นภาพพอเห็นภาพว่า YouTube เนี่ยมันกดหยุด stop ได้นะครับ พอมาถึงข้อนี้แล้ว ดังนั้นครับ ดังนั้นครับ มันเลยได้ไอตัว z เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เมตรนะครับ z มีค่าเท่ากับ สองจุดสี่ เมตร ประเด็นปัญหาของเราก็คือว่าได้ z ออกมาเป็น สองจุดสี่ แล้ว x และตัว h ที่โจทย์ต้องการสูงจากพื้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกที่เราอยากให้ดูกันก็คือว่า ข้อนี้ที่อยากเห็นกันชัดๆก็คือไอตัว z นี้มันวัดลงมานะครับ มันวัดลงมาคือ สองจุดสี่ นะครับ แสดงว่าระยะ h ที่โจทย์ต้องการนั้นไม่ใช่ สองจุดสี่ นะครับ มันคือระยะสูงจากพื้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้สูง สี่ นะครับ แสดงว่าวัดขึ้นไปสูงจากพื้นนั้น วัดออกไปสูงเพียงแค่นะครับ ไอตัว h ที่โจทย์ต้องการนั้นนะครับ ตัว h โจทย์ต้องการ มันคือ สี่ ลบ สองจุดสี่ นะครับ มีค่าเท่ากันกับครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ทุกท่านครับ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกท่าน อินทิเกรตมาเกือบตายนะครับ อินทิเกรตมาเกือบตาย ตอบผิดก็ไม่ได้คะแนนนะครับว่าแล้วไอ้ตัว h นี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับว่าลองเช็คดูก่อนว่าเราอินทิเกรตขอบเขตในการอินทิเกรตของเราเนี่ยมันนับจากไหนไปไหนนะครับ ซึ่งไอ้ขั้นตอนอินทิเกรตผมคิดว่าอ่ะน่าจะรื้อฟื้นกันสักเล็กน้อยเนี่ยจะพอทำได้นะครับ หยุด stop ทำกันสักเล็กน้อย เพราะว่าข้อนี้ที่จริงแล้วอยากโชว์หนึ่งก็คือว่า z วัดจากไหนนะครับ และก็โชว์ว่าถ้ามันเป็นไอตัวปริมาตรแล้วเปลี่ยนให้มันเป็นเชิงเส้นได้อย่างไรเนาะก็อย่าลืมคูณความกว้างเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นเชิงเส้น เพราะทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมันเป็นการคิดเชิงเส้นนะครับในการอินทิเกรต แล้วก็อย่าลืมว่าพิจารณาออกมาแล้วอย่าลืมกลับไปคิดได้ว่าไอ้ z เนี่ยมันวัดจากข้างบนลงมาด้านล่าง จะได้ลบกันออกเพราะโจทย์ต้องการถามหาความสูง h ที่วัดขึ้นไปจากพื้นนะครับทุกท่านครับ ก็โอเคครับสำหรับข้อรองสุดท้าย พอเห็นเป็นแนวเห็นเป็นภาพ เดี๋ยวไปข้อสุดท้ายข้อ เก้าสิบสี่ ของเราปิดท้ายบทนี้กันดีกว่าครับ และเจอกันข้อต่อไปครับตื่นเต้นมากนะครับ จะปิดบทและตื่นเต้นนะครับ และเจอกันข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ